บทอาขยาน กาดำ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เอื้อเผื่อแผ่ ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อมพร้อมรัก น่ารักน้ำใจกระไรนะ การเผื่อแผ่แน่พ่อหนู จงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอ่ย